แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทำง่ายๆนะครับกับเมนูไข่ลูกเขยพี่น้องทำง่ายๆทำกินเองได้นะครับผม โอเคครับก่อนที่จะไปดูวิธีทำเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรก ไข่เป็ดพี่น้องไข่เป็ดอันนี้ต้มแล้วนะครับผม สี่ฟองเลย หอมเจียวที่เขาเจียวมาจากคลิปที่แล้วนะพี่น้อง น้ำมะขามเปียก พริกแห้ง น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวจะมีน้ำปลามาเสริมนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับผม
A few moments later.
โอเคครับกระทะน่าจะร้อนแล้ว ไข่เป็ดที่เราต้มไว้แล้วใส่ไปทอดเลยพี่น้อง ทอดให้จนเหลืองทองเลยครับผม คนซอยมันน้ำเด้อพี่น้อง ถ้าไม่คนเดี๋ยวมันจะเหลืองไม่สม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวมันจะเหลืองไม่เท่ากันนะครับผม ต้องคนช่วยด้วยนะครับ ทอดให้จน มันเหลืองเลยครับผม คนไปเรื่อยๆ โอเคครับ เอาเหลืองประมาณนี้พอ นี่เหลืองทองเลยพี่น้องจากนั้นตักพักสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นพริกแห้งเอาลงไปพันน้ำมันซื่อๆพี่น้องเพราะว่าน้ำมันเราร้อนแล้ว โอเคครับ แค่นี้พอ นี่ได้แล้วครับพริกแห้ง พริกแห้งทอดพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำน้ำราด ไข่ลูกเขยกันเลยครับผม
Two thousand years later.
โอเคครับมาบัดนี้พี่น้องเรามาทำน้ำไข่ลูกเขยกันเลย อย่างแรกน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยพี่น้อง ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ใส่โบเบิร์ตเลยพี่น้อง น้ำมะขามเปียกค่อยๆใส่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเดี๋ยวมันจะแก้ยาก จากนั้นน้ำปลา เคี่ยวไปเรื่อยๆพี่น้อง เมนูไข่ลูกเขยรสชาติมันจะออก หวานเปรี้ยวเค็ม มันสิเค็มปลาแรมปลาแรมพี่น้อง หวานนำ จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆพี่น้อง ใช้ไฟอ่อน ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะครับผม เติมน้ำเปล่าไปนิดหน่อย แค่นี้พอ เคี่ยวไปเลยแบบนี้พี่น้อง เคี่ยวจนกว่าน้ำมันจะเหนียวนะครับผม ให้น้ำมันหนืดนะครับ ต้องใจเย็นๆพี่น้อง เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อน ถ้าเราใช้ไฟแรงเดี๋ยวน้ำตาลปี๊บมันจะไหม้นะครับผม เดี๋ยวมันจะทำให้มันขม กินบ่ได้พี่น้อง โอเคครับ จากนั้น หอมเจียวแบ่งไส้พี่น้อง หอมเจียวนี่เขาเจียวมาจากคลิปที่แล้ว ใครยังไม่ได้ดูไปดูได้พี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างบนคลิปนี้นะครับผม หรือไม่ก็ มองคำอธิบายใต้ล่างคลิปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะมีกำลังใจมาทำกับข้าวเฮ็ดแนวกินสู้กันกินเด้อพี่น้อง โอเคครับ เริ่มเนืดแล้ว เอาเนืดอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ น่าจะได้แล้ว จากนั้นดับไฟ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหั่นไข่กันเลยครับผม ผ่าไข่เลยป่ะเนี่ยพี่น้องเฮ้า นี่ผ่าครึ่งเลยนะครับผม หรือใครมี ยางมีเชือก กับผ้าได้พี่น้อง นี่ผ่าครึ่งแบบนี้นะครับผม นี่พี่น้อง ผ่าให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องจงไว้ จากสีจงไว้เฮ็ดอิหยังละก็ได้ <laughs> นี่พี่น้อง แล้วแต่ว่าสิหั่นแบบใดก็หั่นไปโลดพี่น้อง นี่พี่น้อง จากนั้นเดี๋ยวเราไปเอาน้ำราดไข่ลูกเขยมาราดกันเลยครับผม พอราดน้ำเสร็จแล้ว จากนั้น หอมเจียว โรยหนามันเลยพี่น้อง ตามด้วยพริกแห้งทอด โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ทำง่ายๆนะครับ กับเมนูไข่ลูกเขยพี่น้อง ทำง่ายๆ ทำกินเองได้นะครับผม นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววิธีเจียวหอม เดี๋ยวจะเอาลิงก์แปะไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีการลงคลิปใหม่ กดไลค์น้ำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ